คลิปนี้นะคะทุกคนโมไม่ได้มาแค่จะทำสมูทตี้โมจะมาบอกว่าคลิปนี้มีลุ้นทองและก็ iPhone ด้วยนะคะอยากรู้ว่าทำยังไงต้องดูให้จบนะเดี๋ยวและรางวัลใหญ่สุดๆปิดท้ายแคมเปญทอง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโมอีกแล้วนะคะวันนี้โมมีเมนูเอาใจสายรักสุขภาพนะคะนั่นก็คืออะโวคาโดสมูทตี้ค่ะ เป็นเมนูที่โมทำกินประจำอยู่แล้วเพราะว่าเมนูนี้โมแบบชอบมันอร่อยมัน
หอมมันละมุนมาก
แต่ว่าคลิปนี้นะคะทุกคนโมไม่ได้มาแค่จะทำสมูทตี้โมจะมาบอกว่าคลิปนี้มีลุ้นทองและก็ iPhone ด้วยนะคะอยากรู้ว่าทำยังไงต้องดูให้จบนะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบก่อนนะคะก่อนที่จะไปทำโมจะบอกเลยว่าวัตถุดิบก็หาง่ายมากไม่กี่อย่างเองนะคะอย่างแรกเลยเราต้องมีอะโวคาโดค่ะนี่เลยอะโวคาโดของโมแล้วก็นมข้นจืดคาร์เนชั่นนะคะ แล้วก็โมจะใช้เป็นนมข้นหวานคาร์เนชั่นพลัสสูตรไขมัน 0% ค่ะนี่เลยแล้วก็สุดท้ายก็คือน้ำแข็งนะคะง่ายมากวัตถุดิบแค่4อย่างโอเคค่ะก่อนที่เราจะไปทำสมูทตี้นะคะโมก็จะมาบอกทุกคนว่าเดือนนี้นะคะคาร์เนชั่นนะคะเขาให้ลุ้นทองค่ะทุกคนง่ายมากนะคะเพียงแค่เราซื้อผลิตภัณฑ์ของคาร์เนชั่นมาแล้วก็ใส่รหัสใต้ฝาเดี๋ยวโมพาทำไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนเอาละค่ะทุกคนถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยก็คือเราจะมาดูกันว่าทำยังไงเราถึงจะได้ลุ้นทองและก็ iPhone นะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะฉลากนะคะนมข้นจืดคาร์เนชั่นนะคะทุกคนดูตรงนี้เลยนะเขาจะมีเขียนบอกว่าลุ้นบ่อยโดนใจทุกรางวัลนะคะเราใช้คัตเตอร์กรีดลงไปเลยนี่แล้วก็ แกะฉลากออกมานะคะเราจะเห็นรหัสนะคะทุกคนรหัสคือรหัสที่อยู่ใต้ฉลากตรงนี้นะคะเราจะนำรหัสนี้ไปกรอกนะคะในเดี๋ยวโมพาทำไปทีละขั้นตอนแล้วกันแล้วก็ถ้าเป็นนมข้นหวานคาร์เนชั่นพลัสสูตรปราศจากไขมันนี่ก็รหัสเขาจะอยู่ใต้ฝานะคะทุกคนเราก็หมุนหมุนออกมาอย่างนี้เลยนี่เราก็จะเจอรหัสของเขานะคะอยู่ใต้ฝานี่เลยหลังจากนั้นนะคะเราหยิบมือถือขึ้นมาเข้าไปที่ LINE นะคะแล้วก็เราจะสแกน QR code ที่อยู่ข้างหลังนี้นะคะข้างหลังหลอดนี่นะคะแล้วก็สแกนเข้าไปแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนนะคะ กดเพิ่มเพื่อนเลยแล้วก็ไปที่แบนเนอร์กดข้างล่างนี้นะคะแล้วก็เราจะมากรอกรหัสนะคะของเราที่เราแกะมาได้เมื่อกี้นะคะที่จริงเขามี2วิธีนะเราจะถ่ายรูปหรือว่าจะพิมพ์เป็นรหัสได้เลยแต่ว่าโมจะพิมพ์นะคะเพื่อความแน่นอนรวดเร็ว เสร็จแล้วแล้วก็แบบหลอด เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็กดส่งรหัสได้เลยแค่นี้นะคะทุกคนง่ายมากๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วกดส่งแล้วก็รอลุ้นกันได้เลยนะคะง่ายมากเดือนสุดท้ายสิงหาคมนี้นะคะทุกคนอย่าลืมส่งไปลุ้น iPhone 12 Pro Max นะคะ512 GB มูลค่า 51,900 บาท 5 รางวัลค่ะทองคำ 100,000 บาท 1 รางวัลและรางวัลใหญ่สุดๆปิดท้ายแคมเปญทอง 1 ล้านบาท 3 รางวัลค่ะ คือรางวัลเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนอยากให้มาลุ้นกันจริงๆนะคะแค่นี้ยังไม่พอนะคะทุกสัปดาห์ยังมีลุ้นทองอีก 10,000 บาท 20 รางวัลเลยค่ะก็คือแจกเยอะมากแจกเยอะขนาดนี้เพื่อนๆต้องส่งไปลุ้นกันแล้วนะคะเอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาต่อไปเดี๋ยวเรามาทำสมูทตี้กันเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้เริ่มหิวแล้วไปค่ะลุย ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำสมูทตี้กันเลยนะคะอันนี้ก็เป็นอะโวคาโดที่โมเตรียมไว้นะคะแล้วก็ลอกเปลือกน้องออกได้เลย แล้วก็เราจะหั่นน้องก่อนเพื่อที่จะปั่นง่ายขึ้น อันนี้ขอใช้มือนะเพราะว่าทำเองกินเองหมดเลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่โมใส่อะโวคาโดลงไปนะคะโมก็จะใส่นมนะคะนมที่โมใช้ก็นมข้นหวานคาร์เนชั่นพลัสสูตรไขมัน 0% นะคะตัวนี้หอมนุ่มมากนี่เลยนะคะ นอกจากจะไขมัน 0% แล้วนะคะตัวนี้ยังลดน้ำตาลลงไปอีก 25% ด้วย ตัวนี้คือโม love มากนะคะเขาจะมีความแบบว่าหอมอร่อยแล้วก็แบบมันละมุนนะบอกไม่ถูกต่อไปโมจะใส่เป็นนมข้นจืดคาร์เนชั่นนะคะตัวนี้ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะคะทุกคนเติมลงไปนิดนึง ก็กะกะเอาแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะ หลังจากที่ใส่นมแล้วนะคะโมก็จะใส่น้ำแข็งนะคะใส่น้ำแข็งเต็มนี่เลยเพราะว่าเราทำ2แก้ว ประมาณนี้นะคะแล้วก็เทลงไป นี่เลย แล้วเดี๋ยวมาปั่นกันนะคะ ได้แล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟกันโอ้โห นี่เนื้อจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ น่ากินมาก ถึงเวลามาชิมรสชาติของความอร่อยนะคะให้แม่แก้วหนึ่งนะคะเพราะว่าทำเผื่อปกตินางก็กินอยู่แล้วนะอยากลดความอ้วน <laughs> แซ่บเนาะ มันหอมๆอ่ะเป็นเมนูที่พวกเราทำกินบ่อยมากนะคะทั้งอิ่มแล้วก็อร่อยอร่อยสิ
อืมอร่อย
เพื่อนๆอย่าลืมไปทำตามโมนะคะใช้สูตรโมเลยก็ได้นะคะโมจะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็ทั้งหมดนี้ใช้เวลาไม่ถึง5นาทีวัตถุดิบก็น้อยชิ้นนะคะหรือว่าใครชอบสมูทตี้แบบไหนก็มาแชร์กับโมได้เลยนะคะมาชนแก้ว <laughs> แล้วก็อย่าลืมส่งรหัสใต้ฝาคาร์เนชั่นมาลุ้นรางวัลกันนะคะแจกหนักจัดเต็มจริงๆหมดเขตส่งรหัส 29 สิงหาคมนี้แล้วนะคะส่งมาลุ้นกันเยอะๆนะคะวันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายอร่อยเนาะ อร่อยอร่อย อร่อย คัดยังคัด